สวัสดีครับ รีวิวเป๊ปซี่ด้วย สวัสดีครับ เอาเร็วๆ เอา
วันนี้นะคะจะมารีวิว เครื่องกดน้ำอัตโนมัติของ KFC ที่เดอะมอลล์ค่ะ
เดอะมอลล์งามวงศ์วานใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทดสอบดูสิคะทำยังไงคะ อันนี้ก็มีกดน้ำแข็งปกติทั่วไป เครื่องกดน้ำแข็งอัตโนมัติ ที่เดอะมอลล์นี่จะมี2เครื่องนะครับร้านชั้นข้างล่างของเดอะมอลล์ ไหนดูหน้าจอวิธีการกดเลือกน้ำ
เอาวางไว้อันนั้น อันนี้วางแค่ที่เครื่องกดแล้วก็อันนี้กดปุ่ม
มี
แล้วก็อันนี้เลือกน้ำอัดลมส่วนอันนี้ก็กด ค้างไว้แล้วก็ให้เติมน้ำ
อ๋อค่ะทดสอบสิคะ นี่พี่ปางจะทดสอบให้ดูนะคะ โอ้ต้องวางก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็กดค้างอ๋อแบบนี้นี่เองโอ้อันนี้ ง่ายมากเลยสะดวกสบาย อินเตอร์มาก หวาย <laughs> รสชาติเป็นไงคะ
เดิมอ่ะ
เหมือนเดิม
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดติดตาม
อย่าลืมกดติดตามช่องปางมารีวิวนะคะ
บ๊ายบาย